นี่คือหนึ่งในคดีสยองที่เคยเกิดขึ้นในจังหวัดเชียงใหม่ เมื่อจู่ๆมีศพปริศนาถูกฆ่ายัดกล่องส่งขึ้นรถไฟ เรื่องราวสุดสยองที่ทำให้ผู้คนที่นั่นต้องพบเจอกับเรื่องราวสุดหลอน เหตุการณ์มันเริ่มต้นขึ้นในวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2508 หรือ 59 ปีที่ผ่านมา ที่สถานีรถไฟของจังหวัดเชียงใหม่ เมื่อรถไฟสายกรุงเทพเชียงใหม่นำโบกี้สินค้ามาส่งหน้าโกดังตรงข้ามสถานีรถไฟ พนักงานที่กำลังง่วนอยู่กับการทำงานอยู่ในโกดังก็ต้องหยุดชะงักลงเมื่อพวกเขาได้กลิ่นเหม็นเน่าโชยมาเตะจมูกอย่างแรง ท่ามกลางความมึนงงสงสัย พนักงานจึงช่วยกันหาที่มาของกลิ่นทันที พนักงานเหลือบไปเห็นกล่องกระดาษสีน้ำตาลใบใหญ่ มีเชือกผูกมัดไว้อย่างแน่นหนา ถูกวางหลบในหลืบของโบกี้รถไฟ ก้นกล่องปรากฏคราบที่เกิดจากความเปียกชื้น พนักงานจึงช่วยกันยกลงมา ด้วยความสงสัยจึงแง้มฝากล่องออก ภายในกล่องพบกับกระดาษหนังสือพิมพ์ที่อัดแน่นที่อยู่ด้านบนสุดของกล่อง พนักงานจึงตัดสินใจที่จะเปิดกล่องออก หนังสือพิมพ์ที่อยู่ด้านบนสุดถูกแกะออกทีละเล็กละน้อย กลิ่นเหม็นคละคลุ้งฟุ้งกระจายมากขึ้น หลังจากแกะหนังสือพิมพ์ออกจนหมด สิ่งแรกที่ปรากฏต่อหน้าเป็นแกลลอนน้ำมันและไม้ระแนงที่วางไว้ในแนวขวาง เพื่อป้องกันไม่ให้กล่องบิดเบี้ยวผิดรูป แสดงให้เห็นว่าสินค้าในกล่องนั้นมีน้ำหนัก เมื่อนำสิ่งของด้านบนออกจนหมด ก็พบกล่องมีถุงพลาสติกสีแดงขนาดใหญ่ห่อหุ้มบางสิ่งบางอย่างอยู่ใจกลางกล่อง เมื่อก้มหน้าจ้องมองเข้าไปใกล้ๆถุงสีแดงนั้น ก็ต้องถึงกับผงะกับภาพที่เห็นและที่มาของกลิ่น มันคือกลิ่นที่มาจากร่างของเด็กที่เสียชีวิตแล้ว อยู่ในท่านอนคุดคู้ ตามร่างกายมีน้ำหนองไหลออกมา หนอนก็ไต่ยั้วเยี้ย แต่กลับไม่มีเลือดเลย คาดว่าอาจจะเกิดจากการที่เสียชีวิตมานานแล้ว เมื่อเป็นแบบนี้นะคะ จะรออะไรกันล่ะ ทางการรถไฟก็แจ้งตำรวจในทันทีค่ะ เมื่อตำรวจเดินทางมาตรวจสอบ พร้อมกับแพทย์เวรเพื่อชันสูตรพลิกศพ ไม่นานนัก เจ้าหน้าที่ก็รู้ว่าศพนั้นเป็นเด็กชาย ตัดผมสั้นเกรียนแบบนักเรียน นุ่งกางเกงสีดำ สวมเสื้อคอกลมสีขาว ที่หัวพบบาดแผลฉกรรจ์ ผมหายไปเป็นกระจุกกระจุก มีรอยเชือกปรากฏอยู่ที่ลำคอเป็นทางยาว ส่วนอวัยวะสืบพันธุ์ก็มีรอยกรีด และแหวนทองลงยา สวมที่นิ้วกลางขวา ระบุชื่อร้านเป็นภาษาจีน แต่หัวแหวนหลุดหายไป นอกจากนั้นที่กล่องมีเขียนไว้ว่าสุขสันต์วันตรุษจีน ส่วนชื่อที่อยู่จ่าหน้าถึงผู้รับถูกเขียนไว้ด้วยหมึกสีน้ำเงิน ถึงชายคนหนึ่งที่อยู่เชียงราย จากย่งเสงเชียงกง ในเวลานั้นหลักฐานเพียงเท่านี้ไม่สามารถระบุได้ว่าผู้ตายเป็นใครมาจากไหน เมื่อได้ข้อมูลทั้งหมดทั้งมวลแล้ว เรื่องนี้ก็เป็นข่าวใหญ่ในเมืองเชียงใหม่ และดังไปถึงช่องข่าวใหญ่ๆที่กรุงเทพ หลังจากนั้นข่าวดังได้เพียง2 วัน ก็มีผู้ชายเดินทางมาจากกรุงเทพเพื่อขอดูศพปริศนากับทีมสืบสวน ทันทีที่เขาเห็นศพปริศนา เขาปล่อยโฮร้องไห้ออกมาทันที เขามั่นใจว่าศพปริศนารายนี้คือน้องชายของเขาที่ชื่อกิมบัก อายุ 15 ปี หายตัวไปตั้งแต่วันที่ 27 มกราคมอย่างแน่นอน ซึ่งตรงกับวันตรุษจีนพอดี เขาได้ให้การกับตำรวจเพิ่มเติมถึงเหตุการณ์ก่อนหน้าที่น้องชายของเขาจะหายตัวไปว่า เขาเปิดร้านเภสัชขายยาอยู่ที่สีลม กรุงเทพ ในวันนั้นมีลูกค้าคนหนึ่งโทรมาสั่งยาให้ไปส่งที่ซอยปราโมทถนนสุรวงศ์ น้องชายของเขาอาสาจะไปส่งยาแทนเขา พอตกเย็นในวันที่น้องชายออกไปส่งยา จู่ๆก็มีคนโทรเข้ามาบอกว่ากิมบักไปเที่ยวกับเพื่อนๆต่อที่บางปู ไม่ต้องเป็นห่วงและจะนอนค้างที่บ้านเพื่อน แต่ว่าเสียงคนที่โทรมานั้นไม่ใช่เสียงของน้องชายเขา หลังจากนั้นในตอนกลางดึกมีสายโทรเข้ามา ปลายสายเป็นเสียงชายปริศนาคนหนึ่ง อ้างว่าเป็นคนของแก๊งกระทิงแดงศิษย์พระกาฬ ได้จับตัวน้องชายของเขาไว้ และให้นำเงินจำนวน 25,000 บาทมาไถ่ตัว หากไม่ทำตามจะไม่รับรองความปลอดภัยใดๆทั้งสิ้น วันรุ่งขึ้นมีเสียงโทรศัพท์ดังเข้ามาอีกครั้ง และปลายสายนั้นก็เป็นเสียงของชายปริศนาคนเดิม สั่งว่าให้ลงไปหน้าบ้านจะพบจดหมาย เมื่ออ่านเสร็จให้มาพบกันที่ป้ายรถเมล์หน้าสวนลุมพินี นอกจากนี้ปลายสายยังกำชับให้นำจดหมายฉบับดังกล่าวมาพร้อมกับเงินสดจำนวน 25,000 บาท และที่สำคัญห้ามบอกตำรวจและสื่อมวลชนเด็ดขาด เมื่อชายปริศนาตัดสายไปแล้ว เขาเดินลงไปหน้าบ้านและพบจดหมายฉบับหนึ่ง เมื่อเปิดอ่านพบว่าผู้ที่ส่งจดหมายฉบับนี้ใช้เครื่องพิมพ์ดีดแทนที่จะเขียนด้วยลายมือ ข้อความในจดหมายไม่ต่างอะไรกับบทสนทนาเมื่อสักครู่ เมื่อเขาไปถึงที่นัดหมาย ชายปริศนาคนหนึ่งเดินเข้ามาหาเขาและทวงถามถึงเงินค่าไถ่ เขาพยายามต่อรองขอลดราคา โดยให้เหตุผลว่ามันเป็นช่วงตรุษจีน เงินสะสมไว้ถูกใช้ไปหมดแล้ว ชายปริศนาคนนั้นอารมณ์เสียและเดินจากไป ต่อมาในวันที่ 29 มกราคม เขาได้รับโทรศัพท์จากชายปริศนาติดต่อเข้ามาอีกครั้ง คราวนี้มันยินยอมลดค่าไถ่ลงจาก 25,000 บาทเป็น 20,000 บาท พร้อมกับนัดหมายให้ส่งเงินที่เก่า ในเย็นวันนั้นเขาไปตามที่นัดหมาย แต่มีเงินไปเพียง 1,000 บาทเท่านั้น เขาไม่มีเงินตามที่ชายปริศนาต้องการ ทำให้ชายปริศนาโมโหมาก ชายปริศนาจึงนัดส่งเงินอีกครั้ง วันถัดไปในเวลา 15 นาฬิกา พร้อมกับขู่ว่าจะต้องนำเงินไปให้ ไม่อย่างนั้นน้องชายของเขาจะต้องตาย เมื่อถึงเวลานัดหมาย เขานำเงินไปจ่ายจนครบตามที่ชายปริศนาต้องการ แล้วชายปริศนาก็บอกว่าเดี๋ยวจะปล่อยตัวของน้องชายเขา หลังจากนั้นก็ไม่มีเสียงโทรศัพท์จากชายปริศนารายนี้อีกเลย และก็ไม่มีวี่แววข่าวคราวของน้องชายเขาเลย จนกระทั่งมาพบน้องชายเขาเป็นศพที่เชียงใหม่นี่แหละ เมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ฟังคำให้การของพี่ชายผู้ตาย ตำรวจเริ่มการค้นหาตัวคนร้ายทันที โดยเริ่มจากกล่องกระดาษที่ถูกส่งมากับโบกี้รถไฟ โดยเริ่มจากชื่อของชายคนหนึ่งที่จ่าไว้ที่หน้ากล่อง เมื่อตำรวจเดินทางไปจนเจอนะคะ ก็พบว่าชายคนดังกล่าวเป็นคนรวยที่ทุกคนในเชียงรายนี้รู้จักกันหมด และมีโรงงานยาสูบขนาดใหญ่ จากการสอบถามเขาให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี และปฏิเสธว่าเขาไม่รู้จักเจ้าของร้านขายยาเภสัชดังกล่าวเลย จากปัจจัยหลายๆอย่างที่เขาเป็นถึงเศรษฐี ตำรวจคิดว่าไม่มีความเป็นไปได้เลยที่เขาจะเกี่ยวข้องกับผู้ตาย เพราะเขาก็ร่ำรวยจะไปจับเด็กมาเรียกค่าไถ่เพื่ออะไร หลังจากที่ตำรวจสอบถามจนแน่ใจแล้วว่าเขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องแน่ๆ ซึ่งในระหว่างที่ตำรวจสืบสวนหาตัวคนร้ายที่สถานีรถไฟเชียงใหม่นี้ก็มีคนงานได้กลิ่นเหม็นอยู่บ่อยครั้ง บางคนก็เจอผีเด็กชายที่ตายจนคนงานที่นั่นลาออกกันเป็นจำนวนมาก แต่ตำรวจก็ไม่ได้หยุดการค้นหาคนร้ายแต่อย่างใด และเริ่มการสืบหาตัวคนร้ายกันต่อ โดยในครั้งนี้เริ่มจากหลักฐานอีกอย่างหนึ่ง นั่นก็คือหลักฐานที่อยู่ของผู้ส่งที่เขียนไว้บนกล่องกระดาษ มันปรากฏชื่อที่อยู่ของผู้ส่งมาจากบริษัทแห่งหนึ่งที่อยู่ที่ถนนสุรวงศ์ ตำรวจไปตามที่อยู่ของผู้ส่งที่ระบุไว้ เมื่อตำรวจไปถึงบริษัทดังกล่าว พบว่ามีคนงานในบริษัทคนหนึ่งหายตัวไปเป็นเดือนแล้ว ตำรวจเข้าตรวจสอบพื้นที่ดังกล่าว และพบหลักฐานสำคัญหลายอย่าง เช่นเครื่องพิมพ์ดีด หนังสืออาชญากรรม และคราบเลือดที่หลงเหลืออยู่ เจ้าหน้าที่เชื่อว่าตรงนี้คือจุดสังหาร และเมื่อตำรวจได้ข้อมูลของฆาตกรรายนี้ จึงเร่งติดตามจับกุมตัว ฆาตกรรายนี้ก็พยายามหลบหนีการจับกุมอยู่นานนับเดือนกว่าจะได้ตัว สุดท้ายก็จนมุมไปไม่รอด และโดนตำรวจจับได้ในที่สุด ฆาตกรรายนี้มีชื่อว่าจรินทร์ที่เรียกตนเองว่ากระทิงแดงศิษย์พระกาฬ ศาลพิพากษาประหารชีวิต แต่นายจรินทร์ให้การรับสารภาพและคำสารภาพเป็นประโยชน์ต่อการพิจารณาคดี ดังนั้นเขาจึงถูกลดโทษเป็นจำคุกตลอดชีวิต ก็จบกันไปแล้วนะคะ กับคดีดังในปี 2508 ที่แอดเอามาฝากทุกคนในวันนี้ หากเนื้อหาส่วนไหนตกหล่น หรือผิดพลาดประการใด แอดก็ต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ และแอดก็ขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังกันจนจบ และกดไลค์กดติดตามให้กับแอด และแอดก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับผู้เสียชีวิต และครอบครัวของผู้เสียชีวิตด้วยนะคะ สำหรับวันนี้แอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ